สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอา2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว1สูตรนะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ชนกันที่ เลข 5 กับเลข 3 นะครับแต่สูตรที่เอามาเทียบชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่เลข 8 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 4 8 1 นะครับ หลัก 10 บนนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอามาเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ลองมาเทียบชนกับอีก1สูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติก็ถือว่าเดินดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับจะไปต่อหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนแล้วกันนะครับสถิติของสูตร นี้นะครับเข้ามาจากงวดแรก ที่ออก 951 นะครับเป็นตัวเลข4ตัวนะครับยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้สถิติก็ถือว่าเดินดี งวดแรกที่ลงก็ 16 มีนานะครับแล้วก็ 11 เมษายนนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็2งวดติดนะครับที่เราเห็นผลงานนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ2ตำแหน่งก็คือ หลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ2ตำแหน่งนะครับสูตรนี้ หลักพันงวดนี้ก็คือเลข3หลักหน่วยล่างเลข0บวกกันแล้วได้3นะครับ เพิ่มไป3แต้มนะครับหรือว่าบวก3ได้เลข6 6บวก3ได้9ส่วน9ตัวนี้ให้บวก2นะครับ9บวก2เป็น11ได้เลข1นะครับ4ตัวนะครับสูตรนี้16 เมษายนนะครับ67 รอดูนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ 3 6 9 1 สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติเข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรก จากงวดที่ออก 990 คร่าวๆนะครับ งวดแรก3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก3เป็น15ได้เลข5สูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ5ตัว5 6 7 8 9นะครับกับรางวัลที่ออก990นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9หลัก10บนนะครับ89012นะครับออก097 1 2 3 4 5นะครับออก757นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข5 4 5 6 7 8นะครับออก5 4 4เลข4เข้ามา4 5 6 7 8นะครับออก979ตัวที่เข้ามาคือเลข7 5 6 7 8 9นะครับออก063ตัวที่เข้ามาคือเลข6 8 9 0 1 2นะครับออก395ตัวที่เข้ามาคือเลข9 90123นะครับกับรางวัลที่ออก603เลข0นะครับเข้ามา2 3 4 5 6นะครับกับรางวัลที่ออก626ตัวที่เข้ามาคือ เลข2แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก5เป็น26นะครับได้เลข6เพิ่มไปทีละ1แต้ม6 7 8 9 0นะครับกับรางวัลที่ออก481นะครับหลัก10บนตัวที่เข้ามาคือ เลข8นะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ งวดแรกที่เราจะมาลุ้นกันนะครับก็คืองวดนี้16เมษายนนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวก8เป็น23นะครับได้เลข3เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับก็จะเป็น4 5 6แล้วก็7นะครับ5ตัวนะครับ16 เมษายน 67 นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ หลักสิบบนนะครับ สถิติก็ถือว่าเดินดียังไม่ผิดนะครับแต่งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงให้ดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็น หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบล่าง แล้วก็หลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตรนะครับ อันนี้คือ เทียบชนกันแล้วนะครับจากงวดที่ออก 990 นะครับจากงวดที่2นะครับ งวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่2ตัวนะครับ6กับ9นะครับเข้ามาที่เลข9ชนกัน1กับ9นะครับเข้ามาที่เลข9ชนกัน2กับ5นะครับ เข้ามาที่เลข5ชนกัน4กับ7นะครับออก5 4 4เลข4เข้ามา ชนกัน4กับ7นะครับเข้ามาที่เลข7ชนกัน6กับ9นะครับเข้ามาที่เลข6 6 0 0 6 3นะครับ ชนกัน9กับ2นะครับออก3 9 5ชนกัน0กับ2นะครับออก6 0 3ตัวที่เข้ามาคือเลข0ชนกัน2กับ5นะครับออก6 2 6เลข2เข้ามา ของงวดที่แล้วนะครับถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับ ออก4 8 1นะครับเลข8ตัวเดียวเข้ามานะครับ ของงวดนี้นะครับ เรามาเทียบชนกัน ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข3มีเลข6เลข9เลข1ไม่มีนะครับ ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข3แล้วก็เลข6นะครับ16เมษายนนะครับ67 จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ สถิติก็ชนกันไม่เกิน2ตัวนะครับ แต่เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ3 กับ6นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ